ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปย่างกันครับ โอ้ย ปลาย่างเกลือ ใกล้แล้วครับ อันนี้ต้นกล้วยป่าครับนี่ครับ ลูกมันจะเล็กข้างในมันจะมีเม็ดเยอะๆครับ นี่หัวปลีครับ ครับวันนี้จะมาตกปลา ที่ไร่ของพ่อครับพ่อพิทักษ์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลาเอาไป ย่างกินกันครับ วันหยุดครับมาตกปลาที่ไร่ของพ่อเอาไปย่างกินครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เรามาลุ้นปลานิลกันครับเอาไปย่างกิน ทำกินที่ไร่ครับ กินแล้วกินแล้ว มีตอดมีตอด
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่ตัวเล็กครับตัวเล็ก
เอาอะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน ตัวเล็กครับปล่อยครับตัวนี้ เล็กอยู่ โอ้ยมันมีหนามครับ ปล่อยครับตัวนี้ตัวเล็ก
อุ้ยได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ตัวแค่นี้
ไซส์4 นิ้วครับ ไซส์ประมาณ 3-4 ขีด3 ขีด นี่ครับ เดี๋ยวเราไปย่างกัน อันนี้เราทำเมนูปลาย่างกันครับ
ปลาเผา ได้แล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวเมียตัวเมีย ฮะ เนี่ยตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่
ตัว ได้หลายตัวครับแต่ว่าปล่อยหมดเอาแค่2 ตัวครับเดี๋ยวเราจะไปทำปลาย่างเกลือกินกันเลยครับ นี่ครับบ่อน้ำที่เมื่อกี้เราตกกัน เดี๋ยวเอาปลาไว้กันครับแล้วเราก็ ไปเก็บฟืนกันก่อนเอามาก่อไฟกันก่อนครับ นี่ครับ กิ่งต้นยางครับที่มัน เหี่ยวแล้วก็มันก็หลุดออกมาครับ โอ้ยไม่ต้องไปสนใจครับ ต้นยางครับ เดี๋ยวเรามาก่อไฟกันครับ ผมก็เตรียม นี่ครับไม้ไผ่ หักให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ครับมันเป็นเชื้อครับไม้ไผ่มันจะติดไฟดีครับ แล้วก็เรามาเตรียม ฟืนไว้เลย อันนี้เราจะก่อไฟแบบ บ้านๆกันครับ เอาไฟแช็กมาด้วยครับ ก่อไฟแบบคนโบราณครับคนบนเขาเขาก่อกัน โอ้ย มานี้ครับ นี่ครับไม้ไผ่แห้งมันจะ ติดไฟดีครับเป็นเชื้อไฟดีเลยครับ เชื้อไฟอย่างดีครับ แล้วก็เอากิ่งไม้เล็กๆมา
เอาไปแช็คออกดิ
พักไว้ข้างบนอีกทีหนึ่ง เลือกเอาไม้กิ่งเล็กๆมาครับไว้ข้างบนอีกทีนึงครับ แล้วก็เอา ท่อนใหญ่มาวางไว้ข้างบนอีกทีนึง Nó phải cháu tàu chín giấy nó cháu tàu thì tê hà giang chín giấy nó เอาละครับ เราก็ก่อไฟกันได้แล้ว เดี๋ยวรอให้มันมีถ่านกันก่อนครับแล้วค่อย ย่างปลาครับ เอาปลามาย่าง เอาไม่เล่นเอาไว้ ให้แบบว่า slow motion ได้ไฟเลยก็ ได้สิ ก็ถ่ายให้ นี่ครับเราจะเอาอันนี้ไปเป็น ที่เสียบปลากันครับ มาเหลาไม้กันก่อน เดี๋ยวเราจะมาทาเกลือแล้วก็เสียบปลากันครับ
แล้ว
โอ้ยไม่มีน้ำ นี่เลยเอาเกลือให้เยอะๆเลยครับ ทาเกลือเยอะๆจะได้ไม่ ปลาจะได้ไม่ไหม้นะครับ เอาคล้ายๆแบบเมี่ยงปลาเผาไปเลย แล้วเสียบปลาครับ
แบตจะหมดแล้วไปย่างค่ะ
ได้แล้ว ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปย่างกันครับ นี่ครับกำลังย่างปลาอยู่ครับ วันนี้แม่บ้านมาด้วยครับ พาแม่บ้านมาช่วย ย่างปลาครับ โอ้นี่ครับ โอ้ยปลาย่างเกลือ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ อีกสักแป๊บหนึ่งได้กินแน่นอนครับ นี่ครับแม่บ้านกำลังย่างอยู่ ย่างอยู่ข้างๆบ่อปลาเลยนะครับบ่อปลาของพ่อครับ วันนี้พ่อกับแม่ไม่ได้มา มากับแม่ปลาพ่อกับแม่กิน ครับวันนี้วันหยุดชิวๆครับ มาตกปลาของพ่อย่างข้างบ่อกินกันเลยครับ เดี๋ยวรอกันครับว่าเดี๋ยวสุกแล้วจะเป็นยังไงครับ ปลาย่างเกลือ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเด็ดหัวปีไปเผากินด้วยนะครับ ปลาเผาแล้วก็หัวปีเผาครับอันนี้ ต้นกล้วยป่าครับนี่ครับ ลูกมันจะเล็กข้างในมันจะมีเม็ดเยอะๆครับ หัวปลีครับ เด็ดหัวปีต้นกล้วยป่าเอาไปเผา กินกับปลากันครับโอ้ย นี่ ลูกไม่ค่อยใหญ่ครับหัวปีลูกไม่ค่อยใหญ่ นี่มีลูกหนึ่ง มาแล้วครับไปเด็กหัวปลีมาแล้ว
สีขาวด้วย
ใช่แล้วนะ
นี่นั่นไง
แล้วนั่นยัง
จะกินสด
เปลี่ยนใจครับเดี๋ยว ไม่เผาแล้วครับเอามา กินหัวปลีสดกันเลยครับกินกับปลาครับ กินกับปลาเผาเกลือครับ ใกล้จะสุกแล้วครับแป๊บหนึ่ง เอาหัวปลีมาไว้ก่อน นี่เราก็ห่อข้าวมาด้วยครับเตรียมข้าวมา หน่อยนึงแล้วก็พริก ช้อนเกลือ จะสุกหรือยังโอ้ยอยู่เชื่อ นัดด้า วิวสวยมากครับแถวนี้ บ้านร่มเกล้าครับ อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก วิว160องศาครับเดี๋ยวหมุนล็อกตัว160องศานี่เป็น นี่ครับฝั่งนี้จะเป็นหมู่บ้านครับ มีภูเขา ล้อมรอบ แถวนี้ก็จะเป็นที่ทำกินของชาวบ้านครับ จะดูว่ามันจะล้นๆหน่อย วิวสวยครับวิวสวยบรรยากาศดีครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับบ้านร่มเกล้า เอาละครับสุกแล้ว ปลาเผา
รถไทย
เกลือของเรา
รถไทยรู้
แล้วก็ มี ส้มแล้วก็ชมพู่ด้วยครับ นะครับหัวปลี
รู้ลง ดูอาค่ะ
หัวปีครับหัวปี
ยังเยอะ
กินสดๆกันครับ นี่ แล้วก็เตรียม พริกนะครับน้ำจิ้มมาแล้วครับ แล้วก็ข้าว เอามากันเลยครับ
ลงตรง
โอ้ย กินข้าวในป่ายางกันครับ
เพื่อทำแบบทาง
ล้างมือเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็ลอง นี่ครับปลาตัวใหญ่สดสด สดสดกันเลยครับตกมาแล้วก็ย่างกินกันเลยครับ ไม่มีที่ไหนแล้ว เอาละครับ กินข้าวเสร็จกินปลาเสร็จท้องหนังท้องก็ตึงครับหนังตาก็หย่อน บรรยากาศดีครับสงสัยคงขอไป หาที่นอนสักพักหนึ่งก่อนสักแป๊บหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์หรือว่ากดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปครับ โอเคครับ ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้กันเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูวิวสวยๆกันครับ